สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้วิชาภาษาอังกฤษนะคะ คุณครูรุ่งทิพย์นะคะ ก็จะมานำเสนอเรื่องสถานที่นะคะ place นะคะ สถานที่หลาย ๆ สถานที่เราจะใช้คำว่า places นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนเราไปดูกันนะคะว่าในวิดีโอคลิปนี้นั้น เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้างค่ะ เนื้อหาบทเรียนนะคะในวิดีโอคลิปนี้นะคะ ก็จะมีประโยคการถามตอบสถานที่ทำงานคำศัพท์สถานที่ และก็มีภาพประกอบนะคะ รวมถึงแบบฝึกหัดหรือ exercise ให้นักเรียนได้ทำค่ะ เรามาเริ่มลำดับแรกกัน เรามาดูประโยคถามตอบเกี่ยวกับสถานที่ทำงานกันนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพไปแล้วนะคะ เราก็มาเรียนรู้กันต่อในบทเรียนนี้นะคะ ว่าอาชีพเหล่านั้นเขาทำงานกันที่ไหนนะคะ มาดูตัวอย่างแรกกันเลยค่ะ Where do you work? Where do you work? คำว่า where คำนี้นะคะ แปลว่าที่ไหน You คุณ work แปลว่าทำงาน Where do you work? แปลว่าคุณทำงานที่ไหนหลักการตอบถาม you ตอบอะไรจำได้ไหมคะ ถาม you ตอบ I นะคะ where คำนี้แปลว่าที่ไหน ถ้าถามด้วย where ให้ตอบสถานที่นะคะ ถาม you ตอบ I มาดูหลักการตอบ I work at ตามด้วยสถานที่นะคะ I work at ตามด้วยสถานที่ว่าอาชีพที่เราถามเนี่ยเขาทำงานที่ไหนนั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่สองค่ะ Where does he or she work? Where does he or she work? พอมาประโยคนี้นะคะ ถาม he ก็ตอบ he ถาม she ก็ตอบ she นะคะ ขึ้นต้นประโยคด้วยตัวพิมพ์ใหญ่เห็นไหมคะ Works at ตามด้วยสถานที่ นักเรียนสังเกตดูไหมคะ ว่าตัวอย่างที่หนึ่งนั้นคำว่า work คำนี้ไม่เติม s แต่ตัวอย่างที่สองนั้น work เติม s เพราะอะไรจำได้ไหมเอ่ยเนื้อหาบทเรียนที่เราเคยเรียนมาก่อนหน้านี้คุณครูจะทบทวนให้นะคะ work ที่ไม่เติม s เพราะว่าประธานตรงนี้ I นะคะจัดอยู่ในประธานพหูพจน์ เราไม่เติม s ที่คำกริยา ส่วน he กับ she นะคะ เป็นประธานอยู่ในกลุ่มเอกพจน์ เอกแปลว่าหนึ่ง เอกพจน์ก็คือประธานที่มีคนเดียวนะคะคำกริยาจะต้องเติม s หรือ es เสมอนะคะ ตามหลักการเติมของเขา อันนี้คุณครูทบทวนเนื้อหาให้นะคะ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างประโยค ประโยคที่1นะคะ Where do you work? Where do you work? I work at school. I work at school. เห็นไหมคะ ถาม you ตอบ I ตามด้วยคำว่า work จะเป็นคำกริยานะคะ แล้วก็ at ตามด้วยสถานที่ก็คือ school นั่นเอง ตัวอย่างที่2ค่ะ Where does she work? Where does she work? คำตอบถาม she ก็ตอบ she นะคะ She works at hospital. She works at hospital. ตัวอย่างที่3 Where does a teacher work? Where does a teacher work? ถาม a teacher ก็ขึ้นต้นประโยคด้วย a teacher. A teacher works at school. A teacher works at school นะคะ นักเรียนสังเกตดูว่าข้อที่1 คุณครูถามด้วย where do ข้อ2ข้อ3 where does ทำไมถึงใช้ do กับ does ต่างกัน ต่างกันตรงไหน อันนี้คุณครูทบทวนเนื้อหาให้นะคะ do กับ does นะคะ do เราใช้กับประธานพหูพจน์ I you we they does ใช้กับประธานเอกพจน์นะคะ he she it นั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้จดลงไปในเล่มที่1นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นคำศัพท์แล้วค่ะ places สถานที่นะคะ มีอะไรบ้างนั้นนะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ ให้นักเรียนจดคำศัพท์ทั้งหมดนี้นะคะ ในที่เป็นคำศัพท์สถานที่ลงไปในสมุดเล่มที่3ด้วยนะคะ ก็จะมี house school airport restaurant bank bookstore bus station bus stop ต่อไปนะคะ church temple cinema drugstore coffee shop shopping mall farm park hospital museum Hotel, Bank คำนี้ซ้ำนะคะ นักเรียนจดแค่ครั้งเดียวนะคะคำซ้ำไม่ต้องจดนะคะ Market, Police station, Post office, Supermarket. มาดูที่ exercise ที่ 4 นะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามนะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อค่ะ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูวิธีการตอบนะคะ จากเนื้อหาบทเรียนที่คุณครูนำเสนอมาก่อนหน้านี้นะคะ มาดูข้อที่ 1 นะคะ Where does a teacher work? Where does a teacher work? คุณครูถาม a teacher a teacher แปลว่าอะไรจำได้ไหมคะ A teacher ทำงานที่ไหนคุณครูถาม a teacher ขึ้นต้นประโยคก็ต้องเอา a teacher ขึ้นมานักเรียนสังเกตดูนะคะ a teacher ในประโยคคำถาม ตรงนี้เราใช้ A พิมพ์เล็กนะคะ พอขึ้นต้นประโยคตรงนี้เราก็ใช้ A พิมพ์ใหญ่นะคะ A teacher works at ตามด้วยสถานที่นะคะ ตรงนี้อย่าใส่จุดๆตามครูนะคะ ให้ใส่สถานที่ว่า a teacher ทำงานที่ไหนนะคะ เป็นแบบนี้ไปทุกๆข้อเลยค่ะ มีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ ให้นักเรียนสังเกตดูด้วยว่าแต่ละข้อคุณครูถามอาชีพอะไรนะคะและที่สำคัญนะคะ อย่าลืมด้วยว่าขึ้นต้นประโยคด้วยตัวพิมพ์ใหญ่เสมอเลยทุกๆครั้งนะคะ และทำงานด้วยความตั้งใจ จะได้ไม่ต้อง rewrite หลายๆรอบนะคะ ค่ะสำหรับบทเรียนนี้นะคะ ก็จบลงแล้ว แล้วเรามาพบกันใหม่สำหรับบทเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ